พบกับเรา Journey-Worker อีกคลิปครับ นี้ผมก็ยังเดินเล่นในเมือง Thanh Hoa เนาะ แล้วก็มาเจอนี่ครับเป็น โบสถ์ฮะ ชื่อเอมานูเอล สวยมากเลยครับ ดูสิ จริงที่เวียดนามก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเนาะที่เป็นที่ชื่อดังก็คือตัวโบสถ์นะที่เมืองฮานอย ซึ่งเหมือนเขาบอกว่าเป็นโบสถ์ที่ก๊อปปี้มาจากอีกโบสถ์หนึ่งที่ฝรั่งเศสนะครับ เวียดนามเขาเคยเป็นเมืองขึ้นของประเทศฝรั่งเศสมาก่อนนะครับผมจำไม่ผิด ครับเขาก็เลยได้รับอิทธิพลในเรื่องของวัฒนธรรมนะก็เรื่องศาสนา แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคนเวียดนามเขาบอกว่าเขาไม่มีศาสนานะครับ แต่เราก็จะเห็นเป็นประปรายบ้างนะทั้งเรื่องของโบสถ์แล้วก็วัดนะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องศาสนาเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าสวยมากเลยนะครับเมื่อกี้เราก็เดินจากมิวเซียมมาก็เห็นยอดโบสถ์ไกลๆก็เลยลองเดินมาดู นี่โบสถ์นี้เป็นสีฟ้านะครับ ไม่เคยไม่ค่อยเห็นนะโบสถ์ที่เขาจะทาเป็นสีนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินดูกันครับ ครับอันนี้เราเดินข้ามมาอีกฝั่งนะครับ จากโบสถ์ก็จะเป็นเหมือน นะออฟฟิศของบิชอปนะครับดูจากป้ายที่เขาบอกข้างหน้า ครับ ก็มีพวกรูปปั้นสัตว์ต่างๆนะครับ อ่าโอเคโบสถ์ที่เราไปมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับมีธงนะเป็นสีขาวสีเหลืองผมไม่แน่ใจกันว่าคือธงอะไร ใครมีความรู้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ แต่ก็เข้าใจว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับพวก คริสตจักรนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าเราจะไปไหนกัน ตามมาเลย